เอาแล้วนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางทีมงานก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเพิ่ม รายวิชาในภาคเรียนซัมเมอร์นะคะสำหรับการเพิ่มรายวิชาในภาคเรียนซัมเมอร์นั้นค่ะ ระบบจะดึงข้อมูลมาจาก รายวิชาต่างๆ ที่นักศึกษาค่ะ ติดรายวิชานั้นนะคะ เช่นนักศึกษาติดศูนย์ ติดมศ ติดมผ หรือว่าขอรอต่างๆนะคะ ระบบก็จะดึงข้อมูลในส่วนนั้นมาให้กับงานพัฒนาหลักสูตรนะคะ หรือว่าวิทยาลัยค่ะ สามารถเปิดรายวิชาต่างๆ ตามคำร้องของนักศึกษาที่ยื่นกับงานหลักสูตรได้เลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนจะมีอย่างไรบ้างนะคะ จะมีขั้นตอนใดบ้างเนี่ยทางทีมงานแนะนำนะคะ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเข้ามาที่งานพัฒนาหลักสูตรค่ะ ขั้นตอนแรกนี้จะเป็นการ ตรวจสอบหรือว่าเปิด สอนของรายวิชาในภาคเรียน รายวิชาในภาคเรียนฤดูร้อนก่อนนะคะ ซึ่งงานพัฒนาหลักสูตรค่ะ สามารถเข้ามาที่ฟังก์ชันตรวจสอบและเปิดสอนวิชาภาคฤดูร้อนได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขออนุญาตแจ้งเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าก่อนที่เราจะมาในภาคเรียนนี้ได้ ก่อนที่เราจะมาในฟังก์ชันนี้ได้นะคะ ทางงานพัฒนาหลักสูตรหรือว่าวิทยาลัยค่ะจะต้อง เลือกภาคเรียนให้อยู่ในภาคเรียนที่สามทับหกสามหรือว่าภาคเรียนซัมเมอร์ก่อนนะคะ เมื่อเราเลือกมาแล้วนะคะ จะเห็นภาคเรียนตรงนี้ ให้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดอย่างเช่นนะคะ รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญค่ะ มีนักศึกษายื่นคำร้องขอเปิดรายวิชานี้เพื่อขอแก้ในภาคเรียนซัมเมอร์ สามารถติ๊กเครื่องหมายถูกด้านท้าย ตรงช่องที่เขียนว่าเปิดสอนภาคเรียน สามทับหกสาม ได้เลยนะคะ เมื่อติ๊กถูกแล้วจะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวในลักษณะนี้ให้นะคะ นั่นหมายความว่ารายวิชานั้นได้มีการอนุญาตกดเปิด สอนในภาคเรียนฤดูร้อนได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดในส่วนรายวิชาอื่นๆก็สามารถเลื่อนลงได้เลยนะคะ ทั้งนี้ระบบเราจะแสดงให้ในทุกๆรายวิชาเลยนะคะ หากต้องการที่จะแบ่งในส่วนของกลุ่มวิชาต่างๆ หรือว่าหมวดวิชาต่างๆ สามารถเลือกได้เลยนะคะ อย่างเช่นต้องการกรองของกลุ่มวิชาสามัญก่อนนะคะ ก็สามารถกรอง เลือกฟิลเตอร์ด้านบนได้เลย นะคะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ระบบก็จะแสดงแค่เฉพาะรายวิชาสามัญให้ค่ะ ก็สามารถติ๊กถูกได้เลยอย่างเช่น วิชา การเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ติ๊กถูกในลักษณะนี้ได้ได้เลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งนะคะ ว่าจำนวนนักศึกษาที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยที่ตกรายวิชานั้นๆค่ะ มีเท่าไหร่นะคะ มีกี่คน หากต้องการที่จะดูนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ ในจำนวน แปดสิบแปด คนนี้สามารถคลิกเข้าไป ดูข้อมูลด้านในได้เลยนะคะ ว่านักศึกษาเนี่ยมีใครบ้างนะคะ และอยู่กลุ่มใดได้เกรดอะไรที่ไม่ผ่านเกณฑ์บ้างนะคะ เลื่อนลงดูได้เลยในลักษณะแบบนี้นะคะ และถ้าเกิดต้องการที่จะติ๊กถูกในรายวิชาอื่นๆอีกก็สามารถดำเนินการให้ครบตามคำร้องของนักศึกษาที่ยื่นมากับงานหลักสูตรได้เลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะระบบจะไม่จำกัดจำนวนนะคะว่าในภาคเรียนนี้กลุ่มวิชาสามัญนี้กำหนดให้เปิดสอนกี่วิชานะคะ สามารถเปิดได้ตามคำร้องขอหรือว่าตาม ดุลพินิจของวิทยาลัยตามนโยบายได้เลยนะคะสามารถเลือกเปิดได้เลย หากต้องการเลือกกลุ่มอื่น หมวดอื่นนะคะ ก็สามารถในเลือกในลักษณะ แบบเดิมได้เลยนะคะ เลือกด้านบนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มวิชาช่างนะคะกลุ่มวิชาช่างก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็น กลุ่มวิชาชีพเฉพาะนะคะ หรือว่าวิชาชีพพื้นฐานนั่นเองนะคะ ก็จะมี ให้เลือกทั้งหมดเลยนะคะ โดยจะดึงมาจากอย่างที่ทางทีมงานแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะดึงมาจากข้อมูลของนักศึกษา ที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองนะคะ เมื่อ เลือกรายวิชาครบถ้วนตามคำร้องของนักศึกษาที่ยื่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในการผูก รายวิชากับครูผู้สอนหรือว่าการสร้างกลุ่มเพื่อให้งานทะเบียนสามารถลงทะเบียนเรียนตามรายวิชาที่เปิดได้เลยนะคะ ทั้งนี้นะคะให้ทางงานพัฒนาหลักสูตรค่ะ กลับมาที่เมนูหลักสูตรและการสอนตรง ตัวอักษรสีน้ำเงินด้านบนนะคะ คลิกเมื่อคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ระบบจะกลับมาสู่หน้าหลักของเมนูงานพัฒนาหลักสูตรให้ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เลื่อนลงหาฟังก์ชัน ที่ชื่อว่าสร้างกลุ่มที่สอนภาคฤดูร้อนนะคะ หากทางงานหลักสูตรแจ้งว่า ฟังก์ชันเยอะจังเลย เมนูเยอะจังเลย หาไม่เจอสามารถพิมพ์ด้านบนได้นะคะ พิมพ์คำว่าสร้างกลุ่ม ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ระบบจะฟิลเตอร์ของฟังก์ชันนั้นๆให้เลยนะคะ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย ในฟังก์ชันสร้างกลุ่มที่สอนภาคฤดูร้อนนะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลตามรายวิชาที่เรามีการกดเปิดให้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะแสดงมาเลยเมื่อสักครู่เนี่ยมีการกดทั้งหมด สิบเจ็ด รายวิชานะคะ ระบบก็จะแสดงขึ้นมาให้ในลักษณะแบบนี้เนาะ อย่างเช่นวิชาที่ต้องการที่จะสร้างผูกสร้างกลุ่มหรือว่าผูกรายวิชากับครูผู้สอนนะคะ ก็คลิกมาเลย อย่างเช่น รายวิชาการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตจริง ในชีวิตประจำวันนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยในลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อคลิกมาแล้วค่ะ ระบบจะให้เลือกครูผู้สอนนะคะ ที่ต้องการ ระบบจะให้เลือกครูผู้สอนนะคะ อย่างเช่น วิชานี้นะคะ ในภาคเรียนฤดูร้อนหรือว่าภาคเรียนซัมเมอร์นี้ค่ะ ครูคณิษฐาคุ้มมานะคะ เป็นคนสอนสามารถเลือกและกดบันทึกด้านนี้ได้เลยนะคะ ในกลุ่มของรายวิชาในภาคเรียนฤดูร้อนสำหรับนักศึกษาที่ขอลงทะเบียนเรียนเพิ่มหรือว่าเรียนซ่อมนะคะ ทั้งนี้เนี่ยกลุ่มชื่อกลุ่มของกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นชื่อว่าเรียนซ้ำ slash ปรับระดับคะแนนนะคะ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสร้างกลุ่มเรียบร้อย เมื่อสร้างกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าผูกรายวิชากับครูผู้สอนเรียบร้อยแล้ว จะมีแถบสีเขียว แสดงสถานะนะคะว่ากลุ่มที่สอน slash วิชาเรียนซ้ำ slash ปรับระดับคะแนนเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยค่ะ นั่นหมายความว่ารายวิชาเมื่อสักครู่นะคะ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเนี่ยงานทะเบียนค่ะ สามารถลงทะเบียนนักศึกษาที่มีการขอลงทะเบียนได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการของงานพัฒนาหลักสูตรได้แล้วค่ะ แต่มันจะมีในกรณีที่ว่าเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ อย่างเช่นการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วต้องการที่จะเลือกครูผู้สอน แต่ชื่อครูผู้สอนไม่มีนะคะ แต่ชื่อครูผู้สอนไม่มีค่ะ หากต้องการที่จะให้ครูผู้สอนแสดงใน record ของบรรทัดนี้นะคะ ถ้าเกิดชื่อครูผู้สอนไม่มีเนี่ย นั่นแสดงว่าเรายังไม่มีการผูกรายวิชานั้นให้กับครูผู้สอนนะคะ ครูผู้สอนเนี่ยยังไม่เคยสอนรายวิชานี้เลย จะต้องมีการเพิ่มรายวิชานั้นให้กับครูผู้สอนก่อนถึงจะสามารถเลือกในหน้าต่างนี้ได้นะคะ ซึ่งในขั้นตอนการเพิ่มค่ะจะเพิ่มอย่างไรเดี๋ยวทางทีมงานแนะนำนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องกลับมาที่ เราจะต้องมาคลิกที่ คำว่าหลักสูตรและการสอนหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะกลับไปหน้าหลักของเมนูงานหลักสูตรนะคะ จากนั้นให้ทางงานพัฒนาหลักสูตรเลือกฟังก์ชันที่ชื่อว่ารายชื่อครูผู้สอน slash วิชาที่สอนค่ะ เมื่อเลือกมาแล้วนะคะ ทั้งนี้ในกรณีที่เป็นครูผู้สอนใหม่นะคะ ยังไม่เคยสอนรายวิชาใดเลย ให้กดทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะคะ กดทั้งหมด เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อครูผู้สอนเข้ามาได้เลยค่ะ อย่างเช่นครูผู้สอนชื่อคณิตนะคะ ในรายวิชานี้เราต้องการให้เป็นชื่อครูผู้สอนคณิตถาเหมือนกันนะคะ แต่เป็นครูที่ชื่อว่าคณิตถาเข้าคลองนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยแบบนี้ นะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วจะมีปุ่มเพิ่มอยู่ด้านล่างนะคะ ให้กดปุ่มเพิ่มได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ หากในกรณีที่งานพัฒนาหลักสูตรต้องการเพิ่มรายวิชานั้นๆค่ะ เราจะต้องตรวจสอบปีหลักสูตรตรงนี้ก่อนเสมอนะคะ ว่าเป็นปีหลักสูตรตามรายวิชาที่เราต้องการที่จะเพิ่มไหม หากไม่ตรงกันในการค้นหารายวิชานั้นจะไม่เจอนะคะ อย่างเช่น ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ในการค้นหาจะไม่พบเลย นะคะ เราจะต้องเปลี่ยน หลักสูตรให้ตรงกับรายวิชาที่เราต้องการจะเพิ่มให้กับครูผู้สอนท่านนั้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นกดปุ่มบันทึกได้เลยนะคะ หากในกรณีที่มีรายวิชามากกว่าหนึ่งวิชาที่จะต้องการเพิ่มให้กับครูผู้สอน ที่เป็นครูคณิษฐาเข้าคลองนี้นะคะ สามารถกดปุ่มบันทึกบวกเพิ่มได้เลยค่ะ ระบบจะกลับมายังหน้าต่างนี้ให้นะคะ โดยที่งานพัฒนาหลักสูตรไม่ต้องกลับไปที่ฟังก์ชันเดิมแล้วค่อยล็อกอินเข้าใหม่นะคะ สามารถเราสามารถขั้นขั้นตอนได้เลยนะคะ ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการดำเนินการได้นะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ทั้งนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเพิ่มรายวิชาของภาคเรียนซัมเมอร์นะคะ หากดำเนินการตามขั้นตอนที่แนะนำไปเมื่อสักครู่ค่ะ งานทะเบียนก็จะสามารถลงทะเบียนเรียนของนักศึกษาที่ขอเรียนเพิ่มเรียนซ่อมได้แล้วนะคะ ทั้งนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ